ครับผม
พระธุดงค์ก็เลยบอก
โอ้เพิ่น
ออกมาลาเกียร์เลย
เลขงวดว่างหัน
อืม
มันบอกศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ด
เพราะว่าเฮ็ดไปอยู่
ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด
เออ
ป๊าดมาบอกคิวแท้
บอกคิวแล้วจังได๋สิเห็นเพิ่นนะว่าเป็นพระธุดงค์ทางเฮา
วันนี้ก็บอก
ค่ะคุณแม่หยังเนาะค่ะเนี่ย
แล้วเขาเล่นแตะดี
คุณแม่ก็แม่นอำนวยพร
แม่พร
อืมรออีหล่ะเออ
เออแม่พร
คือยินข่าวว่าอั่นก็ไปพ้อพระธุดงค์อยู่ไสก็ค่ะเว้าให้ฟังแหน่
โอ้เพิ่นเลยเพิ่นไปพ้อแม่บ่ได้ไปพ้อเพิ่นไปพ้ออยู่เมืองหนองหาน
ไปท้ายจบเลย ถอนไป
ครับผม
พระ
เราอยากออก
โอ้เพิ่น
ธุดงค์ก็เลยบอกเลขงวดว่างหัน
ออกเด้อ ออกมาลาเกียร์เลย
อืม
มันบอกศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ด
เพราะว่าเฮ็ดไปอยู่
ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด
เออ
ป๊าดมาบอกคิวแท้
บอกคิวแล้วจังได๋สิเห็นเพิ่นนะว่าเป็นพระธุดงค์ทางเฮาดิ
วันนี้ก็บอก
อา
เพิ่นสิไปเรื่อยๆหั่นนะ
เขา
เพิ่นบ่อยู่หม้องเก่าบ่
ครับ
บ่อยู่หรอกดอกมันบ่แม่นทางเฮามันเพิ่นเขาไปพ้อพอดีเมืองหนองหานจีไปพ้อมื้อนั้น
อืม โอ้มาบอกคิวแต่เฮ็ดจั่งใดสิได้พ้ออีกได้ถือกันเบิดบ้านเลย
เออยี่หลองมาเลยละ
ถึกผู้ซื้อเนี่ยบ่ซื้อเนี่ยดิ
อังแย่หลอง
ครับผม
เออ
ผู้เอามาก็บ่ซื้อก็มี
อา
ไปนำกันหลายคน
อ้าวสองโตหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ได้เท่น
เลขสองโต
นั่นล่ะ
ว่าเจ็ดเนาะ
บัดนี้งวดนี้ได้นำหาพระธุดงค์บ่พ่อ
แต่ว่าเต้นว่าเป็นพวกอย่างเราพวกเฒ่าเขาว่าดอกแต่ว่าไปแสดงเขาก็ได้เงินเก่าละ
ว่ากี้ไปหนองหานอยู่ดิแต่ว่าแฮ่งบ่เห็นเพิ่น แต่ว่าหมู่บ้านนี่อันไปหนองหานก็บ่เห็นเพิ่นเพิ่นสิมาอีกบ่น้อพระธุดงค์มันบ่แม่นพระทางเฮานะเพิ่นสิไปเรื่อยๆนะพระ
ว่าบ่ว่าดอก มันหลาย เขาหาเสียงเขาต้องแจกเงิน
โอ้ครับ
ธุดงค์
นะ
เพิ่นมีกฎพร้อม
อืม อา
เห็นบ่นี่โทรทัศน์เขาเบิ่งเห็นบ่
อืม
สงสัยไปเรื่อยๆว่า
มันออก
ครับ
คือบาดนี้เนาะมื้อนี้ก็พ่อ
บ่มันหวานหวานมันฮ้อนแต่ว่าเขา
บ้านนี้ผมว่าซั่นว่าเอาน้ำ
เออ
อืม
ผมบ่ว่าซั่นว่า
อืม
ก็ได้เอาน้ำเขายี่สิบบาท
อ
อืมื ถือเสย
ม
ได้พันสี่
<laughs> รุ่นอยู่ว่าถือของเขาบ่
ได้ได้ก็ว่าเอาแม่พระธุดงค์บอกอยู่เมืองหนองหานนี่ว่าซั่นว่า
เออ
ครับ
ผมไปอั่นหนองหานพระธุดงค์บอกศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ด
โอ้ยเนาะบ่นำหากันแซวซะ
เอาบ่เอาแน่ว่าซั่น ก็ยังว่าเขาคิดฮอดเพิ่นอยู่นี่เขาอยากเห็นเพิ่นอยู่เนี่ย มันบ่
มีละ
ฝันไปค่ะ
มีพระธุ
สิบบาทสิบบาทสามมีใส่เจ้าเอาเศร้าไป
ดงค์นี่ อัน บ่เพิ่นเลี้ยงฝันฝันก็บ่ค่อยคิวดอก
เจ้าจะไปเฮ็ดข้าวต้ม
แต่ว่าสิแก้คือฟังซื่อๆ
อาครับผม
จ้า
แก้เขาฟังว่า
อันนี้
ฝันว่าประตูกลางตาย
เขาก็เบิดที่
แต่ว่าเราโตเราผ่อนตายแล้วแต่หลายปีแล้ว
อื
อืม
ตายย่ำใดสิเอาเราใส่โลงเนาะ
ม
ได้สามมีเศร้าในทุน
ซะกูจะมาย่านแต่เนาะซั่นดอกว่า
ไปขายไปกระเบิด
อืม
เดี๋ยวไปเขาเอาผ้าคลุมเราไว้อยู่
อา
อืม
อย่าไปเฮ็ดหยังเขาแบ่งของเขาเบิดนี่ล่ะ
นั่นละเท่านั้นละ ถ้าฝันฮะย่ำใดก็แต่เบิ่งเด้อแต่ฟังมันสิมันสิคิวบ่
มื้อวันอาทิตย์เขากระเบิด มื้อวันอาทิตย์กระเบิด
ครับ
แต่เบิ่งเด้อ
อายุเราจักปี
มันแต่ฟังว่า จังไดเขาบ่เคยฝันเห็นตุกกังจักเที่ยเด้อ
อา
อืม
จังไดเขามาฝันเห็นนี่ บ่เคยว่าเป็นพี่น้องคู่ขี้กันจักเที่ย
เออเป็นผู้ชายแม่นบ่ค่ะ
เป็นผู้ชายประตูกังเราตาย
เพิ่นเพิ่น ตอนเพิ่นเสียอายุจักปีคะ
โอ้ยบ่แม่นเราตายหลายปีแล้วบ่เนาะ ตายหลายปีแล้วเด้
ครับ
ตุกประตูกัง
อืม
ตุกกังนั่นพี่น้องอันอันแม่ผ้านี่แหมผ้า
อื
ครับผม
ผู้เตี้ยนี่นะ
ม
ครับผมครับ
อันละนั่นละ
บ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดค่ะ
บ้านเลขที่ก็บ่รู้จักเด้อบ้านนี้เด้อขนาดอยู่คุมเดียวกัน บ้านเลขที่ยายปีเมียเรา
อืม
อืมเกิดเกิดพร้อมกันกับไผก่อนค่ะ
เกิดพร้อมกันกับอาบ่อาตุกกังเออ
อืม
เกิดพศสอง สองสี่เก้าสี่
สอง
สอง
อืม
สี่
สี่
สี่เก้าสี่
เก้าสี่
อายุ
เดี๋ยว
อืม
สองสี
สี่่เก้าสี่
เก้าสี่นี่พ่อสอเกิดเพิ่น
อืมทดสอบเกิดตะวันเล่า
ไล่บ้างดูโอปอ
ตะวันก็เลยอัน ย้ายมันตีจังสี่ดิ
อ่า
ตีจังไดค่ะ
เพราะตุกกังก็เป็นเก้าซะแล้วตายก็เป็นศูนย์ซะ
เก้า
ระวัง
อืม
ศูนย์
สินะเนาะเอาจังสี่มาหามันซะเนาะ
เออ
ก็เลยว่าจัง
เก้าศูนย์
แมนอยู่ครับ
สี่นะกังเนี่ย เอาบ่ต้องไปตียากดอก
เก้าศูนย์หกศูนย์
เออ
เอาจังสี่ง่ายๆซะเนาะอาดเนาะ
ครับผม
เนี่ยเอาห้าเก้าศูนย์หกศูนย์ไปจังสี่โลด
เดี๋ยวลองไล่อายุเพิ่น
เออ
เอามึงดูเอา
เนาะเนาะ อืมเก้าศูนย์หกศูนย์ตัวเดียวกัน
นี่นี่ตีไปจังสี่ละง่ายๆคันมันสิถึงมันก็ถึงมันเองดอก
ครับ
แต่ว่าพ่อสอเกิดเพิ่น
อืม แต่ว่าฝันเห็นคนตายว่าหันฝันว่าได้ศูนย์ค่ะอีหลีบ่รู้ว่าสิเป็นศูนย์อีหยังซะนี่
สองสี่เก้าสี่
โอ้ยบ่ไกลเด้อ
ก็เลยมันเป็นศูนย์เจ็ดซะ
เจ้าสิบ่มักหน้า ว่า
สองสี่เก้าสี่ลบ
เจ้าบ่เห็น
สองห้า
ทำคงไห้คงหน้า
ไปจะปีละ
เขาก็โยกถึงเขาก็
เรา
แล้วตายพ่อสอใดคะ แต่ว่าคันสีอายุกับสี่เจ็ดสิบสองนี่เนาะ
พ่อตายนี่ประมาณ บ่เกิน ผู้กังตายบ่เกินหกปีดอก บ่เกินหกปีดอก
อืมแต่ว่าอันแม่น้วยจะตีเป็นเก้าศูนย์หกศูนย์โหลด
เอากันตีแล้วกังกอกังกอไก่นี่กังกับเก้าซะแล้วคนเรา
อืม
อ่า
ตายแล้วก็เป็นศูนย์ซะเอาจังสี่โลดนะ
ครับ
อ
ครับผม
ปันืเลขออกมาปันสิว่าเออก็สิตีคือคือเดี๋ยวปันสิว่านี่นะ
ม บัดนี้ เลขแม่น้วยชอบส่วนตัวนี่ชอบตัวใดค่ะ
เดี๋ยวนี้
ชอบแบบขึ้นมา
ว่า ว่าสอบตัวนี้แล้วนี่
เก้าศูนย์เลย
เออนี่ล่ะ
เก้าศูนย์
นี่ล่ะนี่ล่ะ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งอะนะ
หึ
เก้าศูนย์เก้านี่เนี่ยนะว่ากังนี่ว่าตียากแล้วเนาะอ่ากังก็เป็นเก้าไปโลดแล้วตายก็ศูนย์
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ครับ
เห็นว่าอันเขาอันเขาอะไรไม่ตัวนั่น
คันว่าตีคันว่าตีพอใส่เป็นน้ำหานั่นน้ำ
ไม่ตัวนั่นนะไป
อืม
อ่า
ถุงขยะ
ค่ะ
กันหาศูนย์น่ะ
อยู่หลังบ้าน อายุเราเก้าสิบสองปี
อืม
อืม
แล้วอันไฟไหม้เราลูกไปเห็นดึงซากออกมา
อืม
อืม
เรา
อืม
แต่ว่าอยากถามแต่บ้านเลขที่เราเท่านั้นล่ะเดี๋ยวนี้
ไปทุ่มถุงขยะ เก้าสิบสอง
บ้าน
เออ
ปี
เลขที่เจ้าน่ะ
เดี๋ยวสิมาย้ำอีกก็ได้ถามบ้านเลขที่อายุนะคะ
อืม เอาวังหันฝันเห็น
บ้านอยู่ไกลบ่คะเนี่ย
เอานี่อยู่เฮียนแม่เขียวพอย่อมนี่แหม่บ้านแม่น้อยเนี่ยนะตัวเยี่ยงๆกันน่ะนะหลังน่ะนะ
โอ้ตีหูจักมองแล้ว
โอ
หลังเยี่ยงกั้นน่ะนะ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวสิไปสอบเอาอยู่บ้านดอกโก้งสุดท้ายเนาะ
นั่นละ เออเอาโค้งสุดท้ายจะจังเขาไปหายายยายก็บ่ได้ไปได้ไปไสดอก
<laughs> แต่ว่า เห็นเห็นโล่งพร้อมบ่ค่ะ
ฮะ
เห็นโล่งพร้อมบ่
บ่เห็นลงเอาเหล้าไว้นอนไว้อยู่
เออ
ก็เลยว่า คือเอานั่นเอาลงมาใส่เหล้าแท้เหล้าตายตะโดนแล้วเนี่ย
โอ้
อันแห้งเป็นตะย่านสนบอกว่า
บ่ใส่โล่ง
อืม
แล้วไปอันแขนดำคุ้มมุมอยู่แหม
โอ
เอาเอาผ้าคลุมใส่หมองเลาะหมองเพียงเอิกแล้วเนี่ย
้
ครับผม
ค่ะ
ผ้าปกไว้อยู่ถาลงอยู่ลงบ่ทันได้มาใส่เหล้า
อ
โอื
ก็เลยเหลี้ยวไปนี่ยายก็เลยคิดย่านคิดย่านว่าเอ้าพวกอีเจ้าก็นั่นเอาลงมาใส่เหล้าแต่แห่งย่านอยู่สนอกว่าก็ว่าเท่านั้นหลายแกล้งไรเขาบ่เคยฝันเห็นตุกกังจักเที่ย
ม อืม ค่ะ อืมแสดงว่าเพิ่นสิให้โชคเนาะแม่นวยเนาะ
เงามันสิแม่นสินั่น
ค่ะมื้อนี้
บางหันฝันเห็นบักอุ้มงวดบางหันแม่นั่นน่ะ
อ่า
จ้า
อ่า
ฝันเห็นบักอุ้มอันลูกเขยอันแม่เดิมน่ะ
จ้า
ฝันว่ามันสูญให้
เออ
บัดนี้ก็บ่รู้ว่าเลขสิอยู่ไสจังแท้เลขอยู่รถมันเจ็ดศูนย์เท่านั้นล่ะ
โอ้
โอ้
กันเลยซื้อตั้งแต่อายุมันซื่อ
เออ
เออ
ๆอายุมันเท่านั้นอุ้มอุ้มเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่ามึงศูนย์ให้กูไหมอุ้ม
เออ
มึงสิฆ่ากูซั่นดอกว่ามึงได้จักปีแล้วได้สามสิบหกก็เลยซื้อตั้งแต่สามสิบหกกับศูนย์ห้าห้าศูนย์เท่านั้น
เอ อสิมาอีกบ่สามหกนี่
บัดนี้ ก่อนบ่คิดว่าเลขสิมาออกรถสูเนาะสูกูฝันเห็นสูซั่นดอกว่า
อืม เอ้า อันลองถามอายุเพิ่นเบิ่งเนาะ
ตอนนั้นล่ะ เอ้าก็แค่นี้ล่ะ
ครับผม
เพิ่นเพิ่นนอนอยู่บ้านเพิ่นบ่ค่ะ
ฝันเห็นแต่ต้นกัน ยายปีอัน
บ่อันผู้ศพที่ว่า
ผู้ ผู้ศพ
เออ
ก็นอนอยู่เอาเหล้าดอยไว้ในเฮียนเหล้าหั่นล่ะ
โอ้บ้านเลขที่นำเลยเด้อซั่นน่ะ
นั่นล่ะก็เท่านั้นล่ะ
อืมเดี๋ยวต้องตามโค้งสุดท้ายเนาะ
เออเดี๋ยวสิตามโค้งสุดท้าย
เออ
ไปนำเอาฮอดบ้านพุ่นน่ะบัดนี้บ้านอยู่ไสไปถามเบิ่งเนาะ
นั่นล่ะ ตามโลกบ้านบ้านแม่น้อยอยู่ไส
ครับผม
คันไปฮอดเฮียนแม่เขียวมันสิไปเลี้ยวไปเห็นเฮียนแม่น้อยแล้วดอก
โอ้ครับ
ค่ะ
มันสิอยู่ซ้ายมือนี่เฮียนแม่เขียวอยู่นี่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เยี่ยงอยู่ซ้ายมือหั่น
โอ
จ้า
เยี่ยง้กันนั่นล่ะ
ครับผม
ใกล้อยู่แปะตะฟังหวยนั่นล่ะ
อืม มื้อนี้พ้อกันโดยบังเอิญสิไปไสก็ค่ะ
น้าแม่น้าบัดนี้สิเผาเผาศพ
โอ
โอ
เผาศพศพเพิ่น
้ค้รับ
ค่ะ เลขต้องเก้าศูนย์คืออยู่เลย
เอามันก็หันหัวก็ได้หกเก้ากับอย่าลืมว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันเด้อ
เก้าศูนย์อืม แม่นเก้าศูนย์หกศูนย์
อืม
นี่มันหันหัวก็ได้เด้ตอนนั้นน่ะ
คนตายเนาะ คนตายก็ต้องมีศูนย์
ตายเพิ่นก็
แต่ว่ายังอายุเด้อพี่น้องกับไอ้ทะเบียนบ้านเดี๋ยวแอดสิตามคุณแม่นวย
จ้า
โค้งสุดท้ายให้เพิ่นไปสืบก่อนฝันเมื่อคืนนี่
ครับผม
บ่ทันได้สืบอยู่ว่าอายุเท่าใด
ฝัน อันก็เลยว่าอันโอ้กันคิดอำลำอำลำอยู่เด้
เออ
สิซื้ออ่ะสิซื้ออันเหล้าดอกเหล้าซื้อกังนี่ก็ต้องเก้าเหล้า
เออ
อ่า
ตายก็เป็นศูนย์ก็สิซื้อเท่านั้นละสิว่าจัง
อื
เก้าศูนย์
ซี่นะ
มบ่หันก็ถูกศูนย์เจ็ดนำพระธุดงค์
พระธุดงค์อันเขาไปพ้อพระธุดงค์ผู้
อืม
อืม
แม่บ่ได้ไปเห็นดอกแต่เขามาแล้วเขามาเห็นผู้ทับสำล้อน่ะ
ค่ะ เออ
ผู้ขายเลขสมัยครับสำล้อน่ะ
ครับ
เออ
อันบัดนี้เขาขายเลขอีละบาทเขาขายอีละบาทบัดนี้ก็เลยไปหาเขาบ่ายสองนั่นป้าป้าว่าซั่นว่าผมสิบอกเด้อว่าผมเห็นพระธุดงค์อยู่แม่งหนองหานเพิ่นบ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เออ
อกเลขศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ดผ้าสิซื้อเอาก็ซื้อเอาเด้อผมซื้อแล้วว่าซั่นว่าผมผมบ่ได้ว่าแล้วบ่ได้ซื้อดอก
เออ
เออ
ผมลงผมลงเอาแล้วเพราะว่าเขาขายเลขเขาเลยลงเอา
ลงเอาแล้วโอ
ครับผม
บัด้นี้ก็เลยว่าเอาเอาให้ป้าจักเศร้าคนเศร้าซะสั่นว่าซั่นเนาะ
เออ
นาทีสุดท้ายขายบ่ขาย
อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
อืม
จ้าเอา เอฟ ซี ให้รวยๆเฮงๆเด้อ
ครับ
ค่ะ
คันมาบังเอิญจังซี่เทียมันแม่นนะเทียมันแม่นมันแม่นอีหลีเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
ค่ะ
มาเทียบังเอิญเลยๆค่อยสิมาพ้อกันเอา
ครับผม
ค่ะ
โดนๆที่พี่นี่พ่อมาพ้อกันเด้บังเอิญเด้
บังเอิญอีหลีเด้มื้อนี้เนาะ มานั่งเจาะกัน
นี่ก็มาแล้วแม่นี่
พ้อกันเลย
อ่า
เออนี่นะ
ค่ะก็บ่แน่อาจสิได้สู้กับแม่นวยก็ได้เนาะงวด
คันคนมันส ិ คันคันคนมันสิ
ครับผม
นี้
ดวงเข้ากันนี่มันก็สิ เห็นกัน
ค่ะ
แม่นครับแม่
กับนี่ก็ไม่ก็ข้างในตัวเลขน้ำพร้อมเนี่ย
อืม
เออ
ค่ะ
ตัวนี้
ครับ
บังเอิญกันมาฝันกันมาฝันเห็นประตูกังบ่เคยใจสิบ่เคยเป็นแค่ญาติ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางนะคะ แม่นวยเจอกันโดยบังเอิญค่ะ แต่ว่าบ่ทันแน่ชัดเรื่อง
มันก็บอกเราไปนั่ง
บ้านเลขที่แล้วก็
ทางไผของมันนั่ง
อายุเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาซุ่มกันพี่น้องหลายผู้หลายคนก็สิเสียงดังแน่ก็ขอโทษขออภัยนะคะมาพ้อเพิ่นกำลังจะไปงานศพกันนะคะพศเกิด
โอ้ยหันข่อยมีอยู่เขามาแต่ระยอง
สองสี่เก้าสี่ของผู้เพิ่นเสียเนาะค่ะแล้วก็แม่ตีเป็นเก้าศูนย์หกศูนย์
กล้วย เอาแล้วเขาไปบ่มกล้วยหอม กล้วยอีเหมียวสักพักหนึ่งยาย
อายุราวๆเจ็ดสิบสองแต่ว่าเพื่อความชัวร์ก็รอโค้งสุดท้ายกดไลค์กดแชร์ไว้กดติดตามไว้นะคะ แอดจะติดตามใกล้ๆมือให้เพิ่นไปสืบบ้านเลขที่แล้วก็อายุก่อนนะคะ แม่นวยเข้าตลอดนะคะ เพิ่นก็แม่นหวยคือกันค่ะ แต่ว่าก็เป็นแนวทางเท่านั้นมีข่าวมีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบต่างๆบ่มักกะผ่านฟังเพื่อความบันเทิงเด้อค่ะ เป็นความฝันเท่านั้นค่ะสำหรับแม่นวยค่ะ